สวัสดีครับ ก็ วันนี้ว่าจะลองถ่ายคลิปครั้งแรก ในการทำชิ้นงาน จะทำ DIY อะไรก็แล้วแต่นะครับ อยากจะ อัดคลิปมานานแล้วแต่ยังไม่มีโอกาสเลย วันนี้พอดีมันมีงานมาซึ่ง ไม่ใช่งาน ที่ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ก็เลยลองดูว่าเผื่อจะมีโอกาสได้เอาเก็บไว้ดู ในอนาคตเวลาเรานึกถึงงานเก่าๆนะครับ ก็ วันนี้นะครับมีน้องที่รู้จักกันเขา ได้ GPS เรือนะครับ Garmin 94 แล้วก็ เอามาเนี่ยแต่เขามีขาเนี่ย มันใส่ไม่ได้นี่จะเป็นของ7นิ้วอันนี้เป็น9นิ้วนะครับ อันนี้เป็นของ7นิ้วมันใส่ไม่ได้ ก็ถ้าไปซื้อใหม่เนี่ย ตัวนี้ก็น่าจะอยู่สัก เกือบ 2,000 แล้วมั้งผมว่านะ แล้วเดี๋ยว เราก็เลยว่างั้นเดี๋ยวสร้างเอาดีกว่า เราก็จะใช้อันนี้นะครับพอดีที่อู่มีอันนี้อยู่สแตนเลสเสร็จสแตนเลสนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ตัดแล้วก็พับขึ้นมา เป็นฉากนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับแล้วเดี๋ยว ขั้นแรกเราเขียนแบบกันก่อน เขียนแบบใส่คอมกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะใช้ CNC ด้านหลังตัดชิ้นงานออกมา แล้วก็จะไปพับ แล้วก็ จะไปทำสีนะครับ แล้วก็อาจจะต้องตัดประเก็นเพราะว่า ตรงเนี้ย มันจะต้องเป็นหยักๆไว้สำหรับล็อก ให้มันอยู่แต่ว่าสแตนเลสเราเนี่ย มันเรียบเวลาเจอคลื่นกระแทกอาจจะหน้าคว่ำได้เดี๋ยวเราลองไปดูเขียนแบบก่อนนะครับ นี่ครับวาดเสร็จแล้ว นะครับ แล้วก็เราลองดู toolpath นะครับ นี่ที่เราจะตัดนะครับเจาะรู นะครับเดี๋ยวเราจะพับตรงนี้ พับตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเรา set toolpath แล้ว save ไฟล์ สำหรับเครื่อง CNC นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดู ขั้นตอนของ การตัด เครื่อง CNC ทีนะครับ เดี๋ยวต้อง เคลียร์เครื่อง CNC ก่อนนะครับเพราะตอนนี้ยังเป็น spindle อยู่นะครับไว้ตัดไม้นะครับเดี๋ยวเราจะต้อง เปลี่ยนให้มันเป็น ตัวสำหรับตัดโลหะ หลังจากได้ไฟล์สำหรับเครื่อง CNC มาแล้วนะครับก็ เราก็ ส่งไฟล์เข้าโปรแกรมของ CNC แล้วก็เซต ชิ้นงาน เดี๋ยวรอบแรกเนี่ยเราจะลอง ให้หัววิ่งโดยที่ยังไม่เปิดหัวตัดก่อนนะครับดูว่า มันโอเคไหม เดี๋ยวเราลองดูนะครับ แต่เดี๋ยวรอบสองเราค่อยเปิดหัวตัดให้มัน ตัดจริงๆอีกทีหนึ่ง นี่เราก็จะดูว่า เพราะว่าชิ้นงานเราค่อนข้างพอดีนะครับ เลยต้องดูว่ามันจะหลุดขอบไหมอะไรเงี้ยครับ ก็อาจจะมีหลุดขอบนิดนึงนะครับปรับชิ้นงานนิดนึง เดี๋ยวเราเปิด หัวตัดเลยดีกว่า โอเคครับเดี๋ยวลองตัดจริงเลย ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว ไปตรวจสอบรูตรวจสอบความถูกต้องแล้วเดี๋ยวเราไป พับกันต่อ ก็ได้ชิ้นงานมาแล้วนะครับหลังจาก การตรวจสอบความถูกต้องขนาดรูระยะรูแล้วก็เก็บผิวตรงขอบนิดนึง แล้วก็ mark มาแล้ว ว่าจะดัดตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราลองดัดกันเลยดีกว่าครับ ได้แล้วนะครับหนึ่งข้างแล้วอีกข้างหนึ่ง ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ ไป ทำสี แล้วเดี๋ยวก็ลองติดตั้งกัน ทำสีเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ เก็บงานทำสีเรียบร้อยแล้วก็ตัดประเก็นมาลองละ เก็นหนังใช้เลเซอร์ตัดอันนี้ใช้เลเซอร์ตัดนะครับ ก็ น่าจะโอเคละเดี๋ยว ลองประกอบเลยดูซิว่า จะออกมาเป็นยังไงบ้าง ก็เสร็จแล้วนะครับ ก็ ผมว่าโอเคนะดูใช้ได้อยู่ ก็ เดี๋ยวก็ส่งให้ เจ้าของเขาที่พัทยานะครับ ก็จบแล้ว ครั้งแรกที่ถ่ายคลิป จริงๆไอ้ งานไม่ได้ยากนะครับไม่ได้ยากไม่ได้ซับซ้อนอะไรแต่ว่า พอเป็นการถ่ายคลิปครั้งแรกมันก็เลย แปลกๆหน่อย <laughs> รู้สึกแปลกๆหน่อย แต่ก็ดีครับลองทำดู น่าจะสนุกสนุกเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสครั้งหน้าอาจจะ ทำอีก น่าจะสนุกดี จะได้เก็บไว้ดูครับว่าเราเคยทำอะไรมาบ้างเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ ลองดูครับ